กัในในก็จะเปลียนตั้งคืนสกายวอล์กโดยที่ในะารน้องก่นนในก็จะเปลี่ยนก็มูสักดิ์ในกะเนอกันนเป็ีหยนงพ่อทางใจในการก็ คุณตัวคิ้วต์นำนะครับพี่น้องกันในตรงใจตาเขามัน50บ,บาทนหนคะ่ะปิดลูกออนเต็มเซ็งค่ะ อ้ำต้องตัดแคปตีเตนเลยสักตีนแลเนาะบัตรในก็มาปาันฟีเขาขนาดเกินครับตังสูงมันสหาเมตรขนอพิโนของเขาตัางยาวมันหนึ่งร้อยเมตรเลยค่ะ เมื่อในเปลี่ยนวันออกพรรนสาเร็คนกำนาครับ มันสูงนานาค่ะนอะ้องหัดด้วยตั้งเตอค่ะ